มามา เดี๋ยวปิดแก๊สกันพี่น้อง ต้มเส้นต้มเส้นใส่เลือดไก่ ใส่หมู สุกแล้ว โอ้ย เดี๋ยว มาอันดับแรกน้องบีสิตักไปให้ตาซะก่อนพี่น้อง ใส่เต้าหู้พร้อมเด้ เต้าหู้มันแห้งอ่อนแขวเพราะไงเราบ่เอาหมู เอาแต่เส้นกับเลือดเลือดไก่ นัว นี่ โอ้ เส้นใส่ใส่เส้นแค่ครึ่งเดียวเพราะว่าต้มเพื่อตานำ แม่เราบ่เอาว่าสั่นเพิ่นเอาขวหนูออกไปกิน เดี๋ยวจะเอาไปให้พ่อใหญ่ จ้ะ เมนูเที่ยงบ่ปรุงพี่น้องเพราะว่าน้องบีปรุงเสร็จเรียบร้อยมันนัวแล้ว ปรุงแบบนัวมาแล้ว ต้มแป๊บเดียวต้มวุ้นเส้นว่าแต่เลือดไก่กับ อันหมูให้มันสุกกับพ่ออันนี้น้องบีใส่เต้าหู้ เต้าหู้มันอ่อนแขวแล้ว อืม เออเออเออฮ้อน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  อะ ฮ้อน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  สิหลุดมือ ลุก ลุกลุก อ่ะ บ่ปรุง เพราะว่ามันนัวแล้ว ส่วนน้องมีสิไปปรุงใส่บักพริกพี่น้อง ต้มวุ้นเส้น ใส่เต้าหู้ใส่เลือดไก่ ใส่หมู แต่ว่าพ่อใหญ่เราบ่กินหมู เป็นหยังคือบ่กินหมู
กินอยู่หนังมัน
หนังมันมันบ่มีหนังเด้
เนื้อมันบ่กิน เนื้อมันบ่กิน
หนังมันบ่มีเนื้อมันเราหย่ำบ่ได้มันปวดแขวแล้ว
เนื้อยำบ่ได้
อืม เพราะว่าหนังหมูเอาย่ำหมดแต่เมื่อวาน ให้เต้าหู้มันให้อ่อนแขว กับเลือดไก่ นัวบ่ นัว พอดีไปเดี๋ยวน้องบีสิไปปรุงก่อนพี่น้องกันเพราะน้องบีสิใส่บักพริก เพราะว่าพ่อใหญ่เราบ่ใส่พริกเด้ แต่เราบ่กินเผ็ด ใส่พริกใส่บักนาว สิมาล้างถ้วยล้างห้อนไว้ ซ้อนซ้อน ซ้อนซ้อนซ้อนมาร้อนซ้อนซ้อน น้ำกันบางมือก็ใส ใสบางมือก็คุ้นคุ้น แล้วแต่สิพิจารณาน้ำ เดี๋ยว น้องบีจะเอาเส้นใส่แค่ครึ่งเดียวเด้อพี่น้อง ส่วนมากจะมักกินเลือดไก่ต้มมากกว่า เดี๋ยวสิเอาไปในนี้นำกระเทียมแม่เขามา คันบ่หมดก็สิจงไว้ให้น้องพิมพ์ จงไว้ให้น้องพิมพ์นำ เส้นห่อใส่ไว้เพื่อหลายบ่ได้มันอืด ต้องต้องเอาเพื่อเฉพาะที่จะกินไหมพี่น้อง ต้องเอาใส่แค่แค่ย่ามจะกิน ใส่เยอะเดี๋ยวมันอืด อืดเต็มหม้อเลยเด้ คันเฮาบ่พอกะแห้งเติม เส้น แห้งเอาลงใหม่ก็ได้ เอาบ่ลง ยัง ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยคัน ขั้นตอนน้องบีติ ขั้นตอนน้องบี ปรุงเพิ่มนิดเดียว ไม่ได้ปรุงอะไรมากมาย เอาความ เอาความ นัว เห็นปะ ถ้าว่าน้องบีจะกินเผ็ด หมอหมอมันนัวแล้วพี่น้อง น้องบีใส่รสดี อยู่สองคนลูกก็ไปโรงเรียน ต่อก็ไปทำงาน แม่ก็ไปหน้าก็พ่อ น้ำปลานิดหน่อย กินแล้วน้องบีก็สิเฮ็ดเวียกต่อเลย ให้สิมาอาบน้ำอีกรอบบ่าย เพราะว่ามันร้อน น้องบีต้องอาบน้ำมื้อละสองรอบ เทิงแบบ คันต้นน้องบีกินยาหอบน้ำเนาะพี่น้องมันก็เลยร้อนแน่ มันก็เลยเอา เหียหลายคนเหีย บ่แม่นบ่แม่นอันนี้เหียเด้ เหงื่อเหงื่อ อืม แบบ แบบเผ็ดพอดีนะ แบบเผ็ดพอดีเลย ขอเลือดไก่เลือดไก่แห้งบ่ฮ้อนซะบาดนี้ถือน้ำฮ้อน เลือดไก่ต้องต้มให้มันน้ำเดือดอีกรอบนึงนะพี่น้องให้มันสุก กินคนเดียวบ่บ่แม่นคนเดียวกินกับตา อืม <laughs> เป็นอย่างวะดิ เขามันห่อนไหมเขาเจ้าเห็นไหม เขาเจ้าเห็นไหม สดห่อนๆ หลงข้อ ขั้นแล้วเส้นอื่นกะ ได้แต่ว่าน้องบีเน้นวุ้นเส้นเพราะพ่อใหญ่ มันอ่อนต่อแขวเราก็เลยเน้นเป็นวุ้นเส้น อืม เลือดไก่นิ่มๆ หอนๆเลย อืม หอน อืม เออ เอามานั่งกินผู้เดียว ไป ขอตัวไปก่อนพี่น้องขอบคุณหลายๆออกไปกินน้ำตาก่อนมื้อนี้สวัสดีจ้าพี่น้อง